การเมืองไทยในเวลานี้เหมือนเวทีที่เต็มไปด้วยควันปืนและเสียงเชียร์จากทุกทิศค่ะ เมื่อประเทศกำลังเผชิญสุญญากาศทางอำนาจ การหาคนที่สามารถก้าวขึ้นมาคุมเกมได้จึงกลายเป็นโจทย์ใหญ่ และชื่อที่ปรากฏเด่นที่สุดหนีไม่พ้นนายอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ผู้ที่ตอนนี้ไม่เพียงแค่รอจังหวะ แต่ลุกขึ้นสั่งลุยเต็มกำลัง เปิดเกมเดินหน้าเจรจากับพรรคการเมืองแทบทุกขั้วเพื่อรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้สำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม สิ่งที่ทำให้การเคลื่อนไหวของอนุทินครั้งนี้แตกต่างจากเดิมก็คือ เขาไม่ได้อยู่ในฐานะผู้รองรับอีกต่อไปค่ะ แต่กลับมีพลังทางการเมืองมากพอที่จะเป็นแกนนำจริง ๆ เสียงสนับสนุนจากภูมิใจไทยเองที่มีอยู่แล้ว รวมกับพันธมิตรอย่างพรรคประชาชน พรรคกล้าธรรม พรรคพลังประชารัฐ รวมถึงพรรคเล็กที่พร้อมสมทบทำให้ยอดรวมเกิน 280 เสียงไปแล้ว และนี่ยังไม่รวมข่าวลือที่บอกว่าสสเพื่อไทยบางส่วนพร้อมแตกแถวเข้ามายกมือให้อีกด้วย เมื่อเสียงในมือมากขนาดนี้ การสั่งลุยของอนุทินจึงไม่ใช่การเสี่ยง แต่คือการเดินเกมบนความได้เปรียบที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เบื้องหลังการเจรจาเต็มไปด้วยการต่อรองที่ดูเดือดค่ะ แต่ละพรรคต่างรู้ดีว่าเวลานี้เป็นช่วงชี้เป็นชี้ตายของอนาคตทางการเมือง จึงไม่ลังเลที่จะหยิบข้อเรียกร้องออกมาแลกเปลี่ยน พรรคกล้าธรรมอยากได้กระทรวงมหาดไทย พรรคพลังประชารัฐจับตากระทรวงกลาโหม ขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ยอมถอยจากแรงงาน ส่วนภูมิใจไทยเองก็ได้ล็อกเก้าอี้คมนาคมไว้สำหรับแกนนำของพรรค การแบ่งเก้าอี้ครั้งนี้ไม่ต่างจากเกมต่อจิ๊กซอว์ที่ยากมาก แต่อนุทินก็แสดงให้เห็นถึงทักษะการเจรจาที่ทำให้แต่ละพรรคยอมเข้าร่วม แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็พอใจกับสิ่งที่ได้กลับไป การที่เขาเลือกเปิดหน้าสู้แบบสั่งลุยทำให้ภาพลักษณ์เปลี่ยนไปค่ะ จากเดิมที่หลายคนเคยมองว่าเป็นนักการเมืองที่หลบอยู่หลังเวที วันนี้เขากลายเป็นนักเจรจาที่กล้าหาญและเด็ดขาด การเดินเกมอย่างแข็งแรงครั้งนี้จึงช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้สนับสนุนว่า อนุทินไม่ได้เพียงแค่แสวงหาตำแหน่ง แต่พร้อมจะรับผิดชอบในการนำพาประเทศผ่านช่วงหัวเลี้ยวต่อที่ยากที่สุด อย่างไรก็ตามเสียงวิจารณ์ก็ยังดังอยู่ในสังคมค่ะ บางคนมองว่าการเจรจาแบบแบ่งเก้าอี้ก่อนพูดถึงนโยบาย ไม่ได้ตอบโจทย์ประชาชนเลย แต่กลับสะท้อนการเมืองแบบเก่าที่เน้นผลประโยชน์ ขณะที่อีกมุมหนึ่งก็มองว่า ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น แต่ความจริงก็คือ อนุทินสามารถทำสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ คือการรวมเสียงที่แตกกระจายให้กลายเป็นพลังเดียวกัน เพื่อให้รัฐบาลเดินหน้าได้ แม้จะต้องแลกด้วยข้อเสนอที่บางคนอาจไม่พอใจ แต่ก็เป็นราคาที่เขาเลือกจ่าย เพื่อผลลัพธ์ที่ใหญ่กว่า สิ่งที่หลายฝ่ายจับตาตอนนี้คือ รัฐบาลใหม่ที่อนุทินกำลังจะจัดตั้ง จะสามารถยืนระยะได้จริงหรือไม่ หรือจะเป็นเพียงรัฐบาลเฉพาะกิจที่ทำหน้าที่ชั่วคราวก่อนการยุบสภาใน 4 เดือนตามเงื่อนไขที่รับไว้ บางคนเชื่อว่าเขาอาจยึดมั่นตามสัญญา แต่บางคนก็กังวลว่าอาจมีการยืดเวลาออกไป ซึ่งนี่คือบททดสอบความน่าเชื่อถือที่อาจส่งผลต่ออนาคตทางการเมืองของเขาโดยตรงค่ะ สิ่งที่น่าชัดแล้วในตอนนี้คือ อนุทินได้ก้าวขึ้นมาจากเงามืดสู่แสงสปอตไลท์อย่างแท้จริงค่ะ ทุกก้าวของเขามีผลสะเทือนทั้งพรรคร่วมและพรรคฝ่ายค้าน เขาไม่ใช่เพียงตัวเลือก แต่เป็นทางออกที่หลายฝ่ายจำเป็นต้องยอมรับ แม้จะเต็มไปด้วยเสียงคัดค้านและข้อกังขา แต่ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ เขาคือคนที่รวมเสียงได้มากที่สุดในเวลานี้ อนุทินสั่งลุย ไม่ใช่คำขวัญสวยหรูค่ะ แต่มันคือการเดินเกมที่ชัดเจนว่าต้องการยึดบทบาทแกนนำรัฐบาลให้ได้ ความมุ่งมั่นและการเจรจาที่ต่อเนื่องทำให้เขาแตกต่างจากนักการเมืองคนอื่นในช่วงหัวเลี้ยวต่อนี้ การรวมเสียงครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงภารกิจทางการเมือง แต่ยังเป็นการประกาศศักดาให้เห็นว่า เขาพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการยอมรับ ไม่ใช่เพียงแค่ตำแหน่ง แต่ด้วยอำนาจเสียงที่อยู่ในมือจริง ๆ ท้ายที่สุด การเมืองไทยยังคงเป็นสมรภูมิที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนค่ะ ไม่มีใครการันตีได้ว่ารัฐบาลใหม่ของอนุทินจะเดินไปได้ไกลแค่ไหน แต่สิ่งที่แน่ชัดคือวันนี้เขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นคนคุมเกมเต็มตัวแล้ว และไม่ว่าจะจบอย่างไร บทบาทของเขาได้ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ